ได้หน่อไม้มาเป็นถุงใหญ่เลยค่ะทุกคนฮัทจังหลบหลบมาม่าจะแกะหน่อไม้ เดี๋ยวปอกอ่าเอาข้างล่างออกก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ปาดข้างล่างออกก่อนนะจ๊ะ แต่ยังไม่ปอกเปลือกไว้เนาะทุกคนเดี๋ยวกลับ เพนจะออกนอกบ้านเนาะกลับมาค่อยทำถ้าเราปอกไว้เราไม่มีเวลาทำมันจะ อ่าหน่อไม้ก็จะเปลี่ยนสีเนาะทุกคนเนาะ ฮัทจังไม่มาอุ้ยฮัทจังดูดิ <laughs> โอ้ย นางมาบุญอีกแล้วมึงหนอใหญ่ไงค่ะพี่น้องล่ะ หนอใหญ่มากดูดิขาว ขาวงามมากเลย นี่ฮัทจังโอ้ย ฮัทจังชอบกินหน่อไม้แต่ว่าเขากินสดไม่ได้เนาะทุกคน ได้กลิ่นเขาได้กลิ่นฮัทจังน้องจมูกไวเนาะน้องก็ได้กลิ่นเนาะ เฮ้ยเนาะ เนี่ยเลยจะเห็ดหน่อใหม่บ่ได้ <laughs> กวนกวนค่ะค่ะ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งเนาะอันเนี้ยคนละพันกันนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเคนจะเปรียบเทียบให้ดูนะ คนละพันกันนะ ไอ้นี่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 มาขโมยกินได้ไงไม่ได้ไม่ได้ลูกนี่นี่เห็นไหมปลายเขาก็จะไม่เหมือนกันคนละพันกันนะเนี่ยคนละพันเลย หลบหลบหลบกินไม่ได้ลูก ถ้าอันไหนเริ่มเริ่มจะแก่แต่มันก็ยังไม่แก่เนาะทุกคนฮัทจัง ฮัทจังทำไมบอกยาก <laughs> เนี่ยก็จะเริ่มเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยนี่เริ่มจะเริ่มเป็นสีเขียวเนาะ แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ค่ะยังอ่อนอยู่ นี่ โอ้ย หมาหน่อยทุกคนเดี๋ยวเอาวางไว้ข้างบนก่อนโอ้ย หมาหน่อย กวนดีแท้ๆค่ะอุ้ยหน่อนี้งามมากเลยค่ะทุกคนนี่ หน่อนี้งามมากๆเลย ดูสิ โอ้ย <laughs> เดี๋ยว ซนสุดๆอะไรหนูจะซนขนาดนี้ ฮะ ซนจังเลย ซนมากๆเลยแน่ เอ้ย ได้กินหน่อใหม่บ่ได้ทุกคน อืม เดี๋ยวจะไปแอบทำที่อื่นอยู่น้องฮัจิจัง จะมาขโมยกินหน่อไม้ทุกคนต้องกินดิบไม่ได้อืมนี่สวยมาก เห็นไหมขาวขาวเด้ทุกคนขาวมากๆเลยนี่งามงามจ้ะ หน่อไม้ญี่ปุ่นงามจริงๆนี่นี่อ่อนดีนี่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  นี่ ขโมยอีกแล้ว <laughs> ซน ซนสุดๆไม่ได้ซนธรรมดาเอ้าดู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  <laughs> ซนสุดๆไม่ได้ซนธรรมดาค่ะทุกคนโอ้ยกว่าจะเห็นหน่อใหม่ได้บ้างเนี่ยไอ้ทีละนอไอ้ทีละนอ โอ้ยหน่อนี้งามอ้าย นี่ ดูลบลบลบโอ้ย ดูดูดูอาบุนไน นั่นน่ะ จะมาแย่งกินไม่ได้ฮาจังฮาจังฮาจังใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอ้ยทำไมหนูชอบหน่อไม้อ่ะกินยังไม่ได้นะลูกดิบอยู่เอาไปต้มก่อนนี่นี่ลบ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 ไม่ต้องมาเอาหัวมุด นี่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  ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวดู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 มีการโมโหสู้เรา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  สู้เรานะนี่นั่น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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงดูอุ้ย ยายมองก้อนค่ะทุกคนเอ้ยมึนคักมึนแน่หมาหน่อยนี่ ไม่ไปกินเนี่ยเห็นไหมหมาม้ายังไม่ได้ต้มเนี่ยกินยังไม่ได้นะนะคะจังรู้ไหมนั่นนั่นเลี้ยบอกว่าจะเดินเลี้ยกันยัง โอ้ยเดี๋ยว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 จัดการน้องฮัทจังก่อนทุกคนเดี๋ยวขอทำหน่อไม้ต่อก่อนนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเยอะได้เยอะเยอะกว่านี้อีกนะโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนุ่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 ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกไว้ล็อกไว้โอ้ยดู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 มีการโมโหให้เราอีก อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการน้องฮัทจังก่อนค่ะทุกคนจัดการก่อน